สวัสดีครับ วันนี้ nara asset พาท่านมาชมที่ดินสวนปาล์มนะครับ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเนื้อที่ 6 ไร่ 287.5 ตารางวา เจ้าของเสนอขายไว้ที่ราคา 3,690,000 บาท หรือตกไร่ละ 550,000 บาท ตัวที่ดินมีหน้ากว้าง 35 เมตร ลึกโดยประมาณ 300 เมตรนะครับ ที่ตั้งอยู่ที่บ้านไนหยงนะครับ ตำบลหล่อยูง อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา ที่ดินแปลงนี้มีแนวเสาไฟฟ้าแรงสูงพาดผ่านนะครับ กินเนื้อที่ไปประมาณ 1 ไร่ ตัวที่ดินเหมาะนะครับที่จะซื้อไว้เป็นบ้านสวน บ้านพักสำหรับคนเกษียณอายุ หรือจะซื้อเพื่อการลงทุนนะครับ เนื่องจากไม่ไกลจังหวัดภูเก็ต และราคาที่ดินก็ถือว่าถูกมากนะครับ
ติดตาม Nara ภาษาอังกฤษและจีนได้นะคะ Follow Nara in Thai, English and Chinese language from the link below. 关注 Nara 的英文、中文和泰文信息，请点击以下链接。
ตัวที่ดินห่างจากหาดนาใต้นะครับ 15 กิโลเมตร ห่างโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ 24.5 กิโลเมตร ห่างโรงเรียนขจรเกียรติโคกลอย 12.4 กิโลเมตร ห่างสนามบินภูเก็ตนะครับ 28 กิโลเมตร ท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อ nara asset ได้ที่เบอร์โทร 0802882000 นะครับ นารายินดีเป็นตัวกลางนะครับ ประสานงานและอำนวยความสะดวกการโอนกรรมสิทธิ์ณกรมที่ดิน นาราขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าชมช่องของ nara asset ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ